เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้มาจากโตครับมื้อนี้ สองตัว ใหญ่เนาะ ร้อยเท่าไดก็140บวก ป้าโถ143 144ก้นดีก้นงามควายตัวนี้ อัน แยกลูกไปแล้วบ่ แยกออกจากลูกมา อาสุไลเลื่อมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่าพี่น้องเอ้ยอย่าเสละเสียเงาหาย่องผู้อื่นดี ให้เฮาหักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม่พี่น้องเอ้ยอย่าสิเพ่แตกมางคือน้ำถือข้าวเหนียวเนาะครับครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้บ่าวสุริยาเดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกหรือชมพูบุตรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้มาเพื่ออัปเดตราคามาเบิ่งราคาครับ ทั้งพี่น้องทางไกลทางไกลคุณพ่อในห้อยคุณแม่ในห้อย ต่างประเทศก็ดีในประเทศก็ดีเนาะครับ มื้อนี้สิมาถามราคาว่าควายจะขึ้นหรือจะลง ควายจะราคาใดเนาะครับ ไป มื้อนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาบ่าวสุริยาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณขอบคุณผู้รับชมรับฟังนะครับเหมือนเนาะ ในวันเสาร์ย่ำวันเสาร์ในมื้อนี้เนาะครับเดือนมกรา อ่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาไปเบิ่งไปชมกันครับผม ก็ย่างเลาะไปเบิ่งครับพี่น้องเลาะไปเบิ่ง เลาะไปหาพี่หาน้องเพิ่น หา ไปแต่เช้าจะน้อยครับมื้อนี้สว่างยากแจ้งยากครับนานี่6 โมงสิ7 โมงก็ยังบ่ทันได้แจ้งอยู่ครับผม เดี๋ยวถามไปถามตัวแล้วนะครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ สองตัว ใหญ่เนาะ
140บวกเลยนะครับ
ร้อยเท่าไดก็140บวก
43 44ครับตัวนี้
ป้าโถ143 144ก้นดีก้นงามควายตัวนี้ อัน แยกลูกไปแล้วบ่
แยกลูกบ้างว่าหันแนวสดเลย
แยกออกจากลูกมา
แมนครับ
โอ้ครับควายตัวนี้ถือว่าดีครับควายตัวนี้ถือว่าเด่น สูงเงาเพราะว่ามันเลือดดำน้ำเนาะ เปิดไปเท่าไหร่ครับผม
39,000ครับผม
39,000ราคาก็ต่อรองกันได้
ต่อรองได้ครับผม
ถือว่าตกใจกับไปส่งฟรี
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรี เปิดไป39,000ครับพี่น้องคุณพ่อคุณแม่นะครับ ท่านได้ท้องไปเหรอ
ผสมมาแล้วครับ
ผสมมาแล้ว แต่ว่าท่านได้ตรวจ เพราะว่าผสมมากอะ
ผสมมาเป็นเดือนนึงแล้วครับ
เป็นเดือนนึงจะค่อยไปรุ่นเนาะจะค่อยไปรุ่น นี่ครับกล้วยตัวนี้39,000สูงเท่าไหร่ก็สูง143 104ครับ44ครับพี่น้องสิสนจิตสนใจเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็ติดต่อมาเนาะ ของพ่อใดนี่ตัวนี่ อ๋อแม่ลูกบ่ อันนี้ลูก อันนี้แม่ ลูกแรก ฟันแท้สองคู่ ครับผมสูงเท่าไหร่เนาะ สูง140บวก เอ้าลูกแม่บ่ ลูกกับแม่แม่กับแม่ เปิดไว้เท่าไหร่ 59,000ต่อรองกันได้เนาะ ครับนี่ต่อรองกันได้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะถามเบอร์ให้นะครับ อันนี้เพิ่นเปิดไป39ต่อรองกันได้อันนั้นเปิดไว้ที่ 59,000นะครับ นี่ครับ งามครับกล้วยตัวนี้
หน้าตางามเลย
อ่ะบุคลิกดี แม่ตัวนี้ ก็สิขาดน้ำเลี้ยงเจ้าน้อยเพราะว่าลูกดูดนมหลายเนาะ เดี๋ยวเอาไปเข้าน้ำเลี้ยงเจ้าน้อยก็อ้วน เอาเนี่ยไอ้ฝากเบอร์พี่น้องเพิ่นสิได้โทรมา
093
093
538
538
0638
0638จากห้อยหยังครับผม ห้อยไกลทางจังหวัด ร้อยเอ็ดเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะเอาสวัสดีครับส่งโทษมันมาครับพี่น้องทนจิตทนใจโทษทักเพิ่นมาเด้อครับควายนี่งามแท้แน่นอนครับเอาไปเข้าน้ำเลี้ยงเจ้าน้อยเดี๋ยวก็อ้วนครับเพราะว่า มันขาดน้ำเลี้ยงเขาบอกว่าลูกดูดนมเนาะครับผม หลังจากออกจากห้อยเพิ่นแล้วนี่ย่างไปหายาอ้ายยาไส้เพิ่นจะเข้าครับเอาสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับบ่นี่ ตัวเดียวแม่เฮ้อโผ
แม่ครับ
แม่โอ้มันคืองามแต่นี่ แม่สาวแม่นบ่
แม่สาวทับไปแล้วครับผ่านรอบแล้ว
ทับไปแล้วพารอบแรกแล้ว
ครับผม
ข้อใหญ่ไล่ตรงเนาะเขางามกล้วยตัวนี้สูงเท่าไหร่เนาะครับ
138
138กะโหลกดีเป็นตะกินยาดีเนาะ ตีนเล็บใส่ได้กล้วยตัวนี้ นี่ครับ สูง138กล้วยประมาณ2 ปีกว่าไป
เพื่อนเขาว่าท่านไทยครับฟัดนมอยู่
โอ้ฟันนมอยู่เอาแสดงว่ากล้วยตัวนี้กล้วยสาว สูง138ก้นดีก้นงามครับโอ้ยอ่อนซ้อนเนาะหางมันกกหางใหญ่ แล้วก็ หางยาวเกือบหอดดินขาดยกเคือบหนึ่งหอดดิน เปิดไว้เท่าไหร่
50ครับ
50ราคา50ครับ50,000 บาทต่อรองเอาเด้อครับพี่น้องจะได้ อยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ผสมมาแล้วแมันบ่
ครับผม
เออ เอาหน้าตาดีบุคลิกดีเพิ่นเปิดไป50,000 50นี่แหละต่อรองกันเอาประกันตำหนิตัวเนาะ
ประกันทุกแนวครับ
ครับนมสีเต้า
ครับ
แล้วก็โอ้หน้าผากไหมเขางามเนาะ เขางามเพิ่นเปิดไป50เอาเพิ่นสิได้โทรมาเร็วๆนี่แหละบอกเบอร์เพิ่นซะ
095
095
209
209
8737ครับ
8737จากห้อยยังครับผม
ห้อยแอว
ห้อยแอวทางจังหวัดทางไหนก็
อาสามารถครับผม
เอาอาสามากับจังหวัดเราเองครับตัว
ครับผม
เอาสวัสดีครับผมส่งมันมาครับอ่ะส่งมาได้เด้อ
ครับผม
ขันส่งมาแล้วอย่าลืมบ่าวสุริยาเด้อ
ครับ
ครับผม พ่อของไงแล้วก็ไปพ่อของน้อย เอาสวัสดียาย ได้มาจากตัวครับบ่เนี่ย
ได้มาสาม
สามตัวเอาบักลาน้อยก็เนาะ ลูกตัวไหนพ่อหูบ่
ลูกเริ่มพันล้าน
เบิ่มพันล้าน สูงตัวเนาะ
สูงอยู่สูง
สูง128บ่
ครับประมาณ
ประมาณนั้นแล้วเปิดได้เท่าไหร่ครับกล้วยตัวนี้
17,500
17,500เถิกผูเนาะ สายผสมสายเสื่องสายเสียบสายตัวแม่เผลอบ่ได้เนาะ นี่ถ้วยตัวนี้เปิดไปที่
17,500
17,500นี่ครับพี่น้องทดจิตทนใจจะได้ควายเถือกควายผูไปเป็นพอบอกพอพันพอจับสัตว์พี่น้องก็โทษทักเขามาหา ฝากเบอร์ง่าย
เบอร์จำไม่ได้ไหมครับ
จำว่าได้บ่
ครับว่าได้พวก
จำว่าได้เอาอยู่ทางจังหวัดใดเนาะ
อยู่พยัคฆ์ครับ
เอาพยัคฆภูมิจังหวัดมะ
หาสารคาม
หาสารคามมาร่ำรวยร่ำรวยครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับได้มาจากตัวครับมันนี่ เอาแม่เออผูนี่ ตัวแม่ ลูกตัวไหนมันก็ยังขนนั่นเป็นตาหักแต่นี่ขน
ลูกยกมงคล
ยกมงคลโอ้เดี๋ยวเบื้องหน้านะ หน้าติดตาติดแม่งกระเบี้ยกะโหลกดี7 เดือนหรือ8 เดือนก่อนนี่
โดยประมาณนั้นแหละครับ
ตัวประมาณนั้นเนาะบ่เกิน8 เดือนหรอกควายตัวนี้ ตางามตาดี เรียบตีนใส่ได้เนาะ
ครับผม
กะโหลกดี สูงประมาณ120
20 กว่าไปแล้ว
22มันบ่
ประมาณครับ
ประมาณน่ะเนาะ22บวกเส้นกล้วยตัวนี้
หายดี
อ่ะเดี๋ยวยางไปเบิ่งโอ้งามตัว ครับสวัสดีครับคุณหนูนางครับสวัสดีครับผม
หายดี
นี่ครับผ้าดี โอ้ว่ามันล่ำตาลเนาะกกหางเนาะกกหางดีไหม กล้วยตัวนี้ประกันตำหนิบ่
ประกันครับ
ประกันตำหนิเปิดไปเท่าไหร่เนาะครับผม
เปิดไว้27
27 27,000ต่อรองกันได้
ต่อรองได้ป่ะ
โอ้นี่แจ้งเขามาเบิ่งขนเนาะขนหาบเงินหาบค้ำก็มีขนตกสวาบส่วงก็มีตีนเล็บใส่ได้เปิดไป27
ครับผม
เอาใกล้ไกลกับส่งฟรีเพิ่นนั่นได้จักกิโลแล้วครับนี่
100 โลป่ะ
เอา100 โลเนาะเกินก็นั้นยังค่อยเว้ากันเอาฝากเบอร์สหอยไพ่
082ครับ
082
929
929
9412ครับ
9412อ่ะจากห้อย ไพ่กันทระมหาสารคามเนาะเอาสวัสดีครับพี่น้องทนจิตทนใจโทษทักกันมาเลยครับโทษสาบ่ท่านอีกค่อยงามเนาะ เอาสวัสดีเทียนะครับผมสวัสดีครับ เอาจ้างไปหาญาอาญาไส้เอาสวัสดีครับ ได้มาจากโตครับบ่นี่ ผูเฮือแม่นี่ ผูตัวนี้หมูควายแม่เผือบ่ได้เนาะ <laughs> ควายแม่เผือบ่ได้โอ้กกว่ามันลำเผาเง่าครับ ว่ามันหางมา ลำข้อดีควายตัวนี้ บักเถิกเอาไปไว้ทาจับสัตว์คมสูงพอบอกพอพัน ลูกตัวไหนพ่อหูบ่ แก้วฟ้าเนาะ ลูกแก้วฟ้านี่ขนหาบเงินหาบคำก็มี ขนตกเกี่ยวสวาบสวงก็ดี หางว่ามัน ลำเผาลำตาล สะโพกบักเน่าตัดครับกล้วยตัวนี้ สูงเขาได้แต่วัดไปพ่อ130บ่
127
127ครับผมนี่127อ้าวดีตัวนี้กล้วยตัวนี้เล็บแก้วเล็บหยังเขากับเขาแก้วเนาะ เอาเนี่ยไอ้เปิดไปที่ราคา
39,000 บาท
39,000 บาทราคาก็บ่สูงเนาะต่อรองกันได้ นี่ครับถือว่าดีครับ39,000 บาทต่อรองกันได้ใกล้ไก่ส่งฟรีน้ำเพิ่นได้จักกิโล100 กิโลเนาะ เอาฝากเบอร์ซับพี่น้องสิได้โทรมา 099 157 4941จากห้อยยังครับผม หนูนางฟาร์มทางจังหวัด กาฬสินธุ์ดินดำน้ำส้มเนาะเอาสวัสดีครับส่งโซ่มันๆครับผม อ่ะสวัสดีครับ ได้มาจากตัวเนาะคุณบัวปะนี่ สองคน เอ้า ลูกที่นั่น ลูกแม่ให้ลูกผู้
แม่ครับ
เอาลูกกับแม่แม่กับแม่ เออ ท้องก็มีอีก เสื้อสองในสามเนาะ โอ้ยลำคอใหญ่ไรตรง เนี่ยนะอ่อนซ่อนลูกผู้ลำคอก็อยากเบิ้งลูกผู้ลำคอก็อยากเบิ้งแม่เบิ้งทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ พวกเขางามหน่อยไหมสวยงามดี เป็นตะกินหญ้าดีเนาะ เอ้า พวกตัวนี้ถือว่าดีครับพี่น้องลูกของตัวใดพ่อหัววะ เปียกเบิด แม่ก็ท้องอีกจักเดือนแม่ จักเดือนก็ เดือนกลัว สูงเท่าไหร่นอครับผม
37 38นี่แหละ
สูง137 38ทั้งแม่ทั้งลูกซื้อสองได้สาม ลูกงาม ลูกดีโอ้อ่อนซ้อนลูกเนาะ เปิดไปเท่าไหร่นอครับผม
65,000ครับ
เอาก็เปิดบ่แพงเนาะ เปิดแล้วก็ยังต่อรองก็ได้พร้อม
ต้องก็ได้
อ่ะขวดตัวนี้ขวดงามสูงดี สง่าราศีโอ้ยอ่อนซ้อนเนาะเดี๋ยวนะ
ครับหนาดีผม
เป็นตะกินหนาดีเนาะหนา ตันตัน หนังหนาสางามประกันตำหนิเป็นบ่ครับผม เอาพี่น้องทนจิตทนใจโทษทักออกมาเดี๋ยวบ้านสุริยะสิถามเบอร์ให้ครับโทษท่าบ่ท่านนี่ครับคุ้ยงามจังสิผู้ใดก็อยากได้เนาะครับเอาไปไว้เป็นแม่บอก แม่ฟาร์มแล้วก็อยู่ในข้อในหลักครับผมสิถามให้เนาะครับเอ้า
ให้อยู่มื้อนี้ 65,000
นี่เพิ่นห้อง65,000ราคาก็ต่อรองกันได้เอาฝากเบอร์ซะครับผม
063
063
016
016
6794
6794จากห้อยยังครับผม
เหียนสารคาม
เอ้าเจ้าเก้าตัวนี้เอาสวัสดีครับคุณพ่อเมียสารคามครับเห็นย่ำไหนดีจะย่ำไหนดีบ่าวสุริยา
สวยงามมาให้พี่น้อง
เอาตะกร้วยงามของที่ไรบ่ได้บายยาเทียนบ่บายตะของงามเอาโชคมันครับผม อ่ะสวัสดีครับได้มาจากตัวครับบ่เนี่ย ตัวเดียวสาวน้อยทีนี่ ปีเศษๆเนาะ สูงเท่าไดเดี๋ยววัดลงไป สูง130ครับกล้วยตัวนี้กกหางดีสาวน้อย โอ้ของสองสั้นสามสั้นหมดตัวนี้ ลูกเก่าเจริญครับพี่น้องกล้วยตัวนี้แข้งขาดี ใส่กำไดแข้งกำไดขาย่างดีข้อใหญ่ไรตรงกับกล้วยตัวนี้ ใบหลอดก็มี โอ้เป็นตะหวีดีเนาะผมเนาะเห็นไหมตะหวีดี เขาดีงามออมทรัพย์ออมโชคออมไส้ออมบารมี เสี่ยงเลี้ยงง่ายเนาะอ่องข้อดีเอิกบักพร้าวดี ตีนเล็บใส่ได้เนาะลูกเก่าเจริญเนาะ เปิดไว้เท่าไดครับผมนี่36แต่ว่าต่อรองได้ บ่ถือใจรถให้เอก รถแล้วบ่แล้วถือใจไปส่งให้เอก ไปส่งพร้อมใบหลอดมีเนาะ มีใบมีหลอดลูกเก่าเจริญ เปิดไป36ต่อรองกันได้ เอาพี่น้องสนใจโทรทักเข้ามาเนาะ เอามีเบอร์ฝากบ่
062
062
526
526
1886
1886จากห้อยยังครับผม
ให้ดีเกษตรวิสัย
ห้อยดีเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะเอาร่ำรวยนะครับร่ำรวยครับผมสวัสดีครับ ส่งมันหมาเด้อ เอาสวัสดีครับผมได้มาจากตัวครับมื้อนี้ ตัวหนึ่งโอ้แม่คือยังแม่ท้องเนาะ เอ้าป้าตัวท้องจักเดือนเนาะครับนี่
ท้องได้3 เดือน
3 เดือนเนาะครับสูงเขาได้วัดบ้างไปครับผม
143
143ครับหน้าตาดีเขาออกกว้างดีว่องกว้างดีครับเป็นตะกินหญ้าดีเนาะ เอือกบักพร้าวใหญ่ ไล่ตรงโอ้ยเล็บไม่อ่อนซ้อนเล็บนะครับเล็บงามงามครับนี่เล็บดี เขางาม กะโหลกดีครับพวกตัวนี้สูงแล้วเท่าไหร่ก็
143
143เนาะครับผมเดี๋ยวเบิ่งสะโพกจะเข้าครับผม อ่ะก้นหางดีหางก็ออกงามดีท้องจักเดือนก็3 เดือน ท้องตัวใดพ่อหัววะ ฮะ กล้องสยามใบหลอดเป็นบ่ นี่ข้อกล้องสยามใบหลอดคันเอาไปแล้วไปรุ่นซื้อหนึ่งเลยสองเนาะ
ครับผม
รับประกันว่าท้องเพราะว่าตัวแดนตาซ่าแล้วเนาะตีนเรียบดีใส่ได้ลูกสูงว่า43ราคานี่เปิดไปเท่าไหร่ครับผม
79ครับ
79หมายถึงว่า79,000ราคากับต่อรองกันนี่เนาะไก่ไก่ส่งฟรีน้ำเพิ่นจากโลเนาะ
ส่งฟรี100 โล
100 โลเนาะเกินแล้วค่อยคุยกันเอาควายตัวนี้พี่น้องสนจิตสนใจโทรทักเพิ่นเข้ามาเนาะเอาถามเบอร์นะเพื่อนน้องเพิ่นสิได้ส่งเพิ่นสิได้โทรมา
095
095 308
9952
9952จากห้อยยังครับผม
เป้ครับ
ทางจังหวัด เอ้าขอนแก่นมองโซ่มองหมันผมตัวเนาะเอาสวัสดีครับส่งโซ่หมานนะครับเด้อพี่น้องทดจิตสนใจโทษทักเข้ามานะครับเสือหนึ่งเด็กสองครับ ควายตัวนี้ทองนี่แน่นอนครับ3 เดือนเนาะ ครับผม ย่างหาพี่หาน้องคือก็แหละครับพี่น้อง สนจิตสนใจพี่น้องก็โทรทักเด้อเพราะว่าบ่าวสุริยะก็สิลงเบอร์ไว้ให้พี่น้องได้โทรศัพท์มาหาเพิ่นเนาะครับผม เอาสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ สามตัวเอาตัวป้าตัว มันมืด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 เนาะจงไปบ่มีว่าสิบ่เห็นทางเพราะว่าตาแต้มใหญ่ เถอะข้าผูนี่ แม่ ลูกของโตใดหูจักบ่คืองามแต่
สิลูกบ้านๆนี่ล่ะ
ลูกบ้านบ้านแต่ว่าบ้านบ้านงามเนาะบ้านบ้านงาม สูงตัวใดได้วัดลงไป ครับก็สูงอยู่หรอกครับควายตัวนี้ถือว่าดีอยู่เปิดไว้เท่าไหร่ราคา
ได้17,000ค่ะ
17,000ต่อรองกันได้ถืออกถือใจไปส่งฟรีได้เนาะ ครับควายถือว่าดีครับตีนเล็บใส่ได้ครับควายน้อยตัวนี้ เอาพี่น้องสนจิตสนใจโทรทักเข้ามานะครับก้นก็ใส่ได้อยู่ครับควายตัวนี้ควายน้อย ควายประมาณ6 เดือนกว่าเนาะ ประมาณ6 เดือนกว่าข้อใหญ่ไรตรงงาม
ดูมันใหญ่ดีนะครับ
เอาพี่น้องถ้าไว้พี่น้องสนจิตสนใจโทรทักเข้ามาฝากเบอร์พี่น้องทราบว่าจะโทรมาหา098 227 9839จากห้อยยังครับผม ทางจังหวัด
แมนครับทุกอย่างเลย
เอ้าร้อยแล้วว่าลำรวยเศรษฐีนะครับสวัสดีครับส่งโสมนะพี่น้องสนใจสนใจโทษทางเขามานะครับขั้วตัวนี้ใส่ได้แน่นอนครับผมครับหลังจากออกจากขั้วตัวนี้ยังไปหาลูกหาหลาน อ่ะห้อยเกมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ผู้ใดมานำมาเนี่ย
ได้น้องครับ
น้องดิ
ครับ
ซื้อไว้ยังไงน้องลาน
ที่ยังตอบพ่อเป็นแบบนี้
น้องโอครับได้มาจากตัวครับบ่นี่
ไม่ได้มา20 ตัวครับ
ป้าตัวคือเอามาหลายแต่ห้อยเกมไหม
ครับ
ถึงว่าถึงกล้วยถึงเอาตะกล้วยมา
ไอ้งัว3 ตัวครับ
งัว3 ตัวกล้วย17เนาะ
แมนครับ
ถือเลขในแม่หนุ่มหนึ่งเนาะ
ครับ
เออเอาตัวนี้แม่ก็ผูนี่
ตัว อีหน่อย
เอาขายไปก่อน แม่ก็ผูตัวนี้
ตัวนี้ตัวผูครับ
ตัวผูเปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวผูเปิด28,000ครับ
28,000ราคาก็บ่แพงเนาะ
ครับ
ราคาต่อรองก็ได้ถือเก๋ใส่ซาเล้งไปส่งให้เนาะ
ครับ
เออขันใกล้จูงยัดลังไปละทงขันใกล้
แดงครับ
ขันไก่แน่ก็ใส่ซาเล้งขันไก่แน่ก็ใส่รถใหญ่
ครับ
แต่ว่าเบ้าเกียมบ่ขี่แล้วดอกใส่รถใหญ่ดีกว่าเนาะ
ครับ
อ้าวเอาเปิดราคาตัวใดบอกไหม
ไอ้ตัวนี้เปิดได้28,000ครับ
28,000สูงเท่าไหร่ได้วัดเบิ่งไปนั่น
ประมาณ128ครับ
128โอ้แข้งขาดีตาแต้มแจ่มจ้ำ โอ้ใส่ได้ครับกล้วยตัวนี้ ลูกดีเนาะลูกของตัวใดเนาะ
ลูกเงินอุทัยครับ
เงินอุทัย
ครับ
เอาใส่ได้ครับกล้วยตัวนี้ก้นดีก้นบักนาวตัด อันโตนี่เลยครับนี่แม่ด้วยเนาะ
ตัวแม่ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
ที่เปิด25,000ครับ
เอากับบ่แพงอีกเนาะ เปิดบ่แพง25,000ต่อรองกันได้ กล้วยทั้งสองตัวนี่ขันว่าถือว่าถูกใจกันสิส่งฟรีน้ำเพิ่นได้จักกิโลแล้วครับนี่
ส่งฟรีได้100 กิโล
100 กิโล
ครับ
บาง103 104ก็สิไปส่งคือเก่าตัวเนาะ
ครับ
คือเก่าเอา เดี๋ยวบ่าวสุริยะถามห้อยเกมให้เราว่าเพิ่นมีเบอร์โทรถ้าเดี๋ยวพี่น้องสิได้โทรมาเนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์ซะบัดนี้
099
099
440
440
3951ครับ
3951จากห้อยยังครับผม
เกมสารคามครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมสารคามโชคไส้บารมีลำรวยนะครับผมสวัสดีครับเอาพี่น้องสนจิตสนใจโทษทางเพิ่นเข้ามาเด้อครับเด้อถ้าหากว่าโทษทางว่าท่านนี่เนาะ เอาขันว่าตั้งแต่เบิ่งคลิปบ่าวสุริยะแล้วก็ฝ้าวโทรมาซะครับผม
ไปนี่หลอดครับ
อ๋อใบหลอดมีพร้อมเรียบร้อยครับผม